สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบสอง นั่นเองเนาะสำหรับหน้าที่ หกสิบสอง นี้นะคะเขาก็มีให้อีก สอง ข้อเช่นเคยเนาะข้อที่ สาม นะคะเขาให้เรานะคะอ่านแล้วเลือกคำมาเติมใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะคำที่เขาให้มาก็จะมีทั้งหมด หก คำด้วยกันนะคะ อ่านพร้อมกันเลยคำแรกก็คือกระดึงคำที่สองคือโบสถ์หรืออุโบสถก็ได้นะคะคำที่สามอ่านว่ากินรีนะคะคำที่สี่ โสอาสาลออาลาก็ศาลา คำที่ห้าเหมันตฤดูนะคะคำที่หกวัดสารฤดูนะคะ ก็มีหกคำด้วยกันนะ แล้วทีนี้เราก็ไปดูภาพที่เขาให้มากันภาพแรกดูในแบบฝึกหัดของน้องๆเลยภาพจะได้ชัดนะครับภาพแรกเนี่ยจะเป็นภาพเหมือนภาพนางฟ้าใช่ไหมคะเป็นภาพผู้หญิงเนาะเขาเรียกผู้หญิงคนนี้ว่าอะไรเขาเรียกว่ากินรีนะคะกินรี ต่อมา อันนี้เป็นรูปวัดใช่ไหมคะเป็นรูปวัดแล้วเราจะต้องตอบอะไรระหว่าง ศาลากับโบสถ์หรืออุโบสถนะคะเราก็ไปดูภาพข้างๆกันว่าอันไหนควรเป็นศาลาไหนควรเป็นโบสถ์ใช่ไหมคะปกติแล้วโบสถ์เนาะเขาก็จะมีกำแพงล้อมรอบแล้วก็มีใบเสมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะดังนั้นแล้วอันนี้เราก็ต้องตอบว่ามันคือรูปของ โบสถ์นะคะหรือว่าอุโบสถก็ได้นะคะเรียกอุโบสถก็ได้เรียกโบสถ์ก็ได้แต่ไม่ใช่ว่าอุโบสถนะคะไม่ใช่เนาะมีแต่อุโบสถกับโบสถ์นะคะ และแน่นอนอันข้างๆก็จะตอบเป็น ศาลานั่นเองนะคะศาลาเนาะยกใต้ถุนขึ้นมานิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาอันนี้เป็นเหมือนปลอกคอใช่ไหมคะเป็นปลอกคอมีกระดิ่งด้วยเขาเรียกว่ากระดึงนะคะไม่เรียกกระดิ่งนะเรียกกระดึงนะคะดออึงอดึงต่อมารูปต่อมาเป็นรูปฝนตกมีกบใช่ไหมคะอ่าฝนตกมีกบเราจะเติมคำว่าวัสานฤดูนะคะวัสานหรือวัสานนั่นแหละนะคะแปลว่าฤดูฝนนั่นเองเนาะสังเกตได้จากเม็ดฝนนะคะ ต่อมาคนนั่งผิงไฟเราจะทำอะไรตอนไอเราจะผิงไฟกันตอนไหนคะเราจะผิงไฟกันหน้าหนาวใช่ไหมคะเห็นไหมคะเราใส่ผ้าพันคอด้วยใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะคะ อ่าผิงไฟตอนหน้าหนาวหน้าหนาวก็คือเหมันตฤดูนั่นเองนะคะเหมันตฤดูโอเค นี่คือข้อสามนะคะกินรีโบสถ์หรืออุโบสถศาลากระดึงวัดสารฤดูแล้วก็เหมันตฤดูนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สี่ เขาให้เราเขียนคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะแล้วก็แต่งประโยคนั่นเองเนาะเขาจะให้เป็นคำอ่านมาแล้วเราก็มาเขียนเป็นคำศัพท์แล้วก็เอาคำศัพท์นั่นไปแต่งประโยคนั่นเอง อันนี้นะคะคำอ่านของเขาคือกัมปนาตกัมปนาตเขียนยังไงกัมปนาตเขียนแบบนี้นะคะกอะมกำนะคะป ปอปลาตัวเดียวนะคะ แล้วก็นออาทอนะนะคะกัมปนาตกัมปนาตเนี่ยหมายถึงว่าใช้กับแบบว่าเสียงดังนะคะ เสียงดังกัมปนาตเสียงดังมันแปลว่าเสียงดังกึกก้องนั่นเองนะคะ คือเสียงดังมากเหมือนเสียงระเบิดอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยคเราอาจจะแต่งว่าเเราเคยอ่านใช่ไหมคะว่ามันเป็นเรื่องรามสูรข้างขวานเนาะก็จะแปลว่าฟ้าผ่าก็ได้อ่ะฟ้าผ่าฟ้าร้อง ฟ้าผ่าที่โรงเรียน เสียงดังกัมปนาทอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือจะบ่งบอกว่าเออฟ้าผ่าเสียงดังมากเลยนะ นั่นเองนะคะอ่ะเปลี่ยนหน่อยนิดนึง ฟ้าผ่าที่โรงเรียนเกิด เสียงดัง เกิดเสียงดัง ดังไม่ดังธรรมดาดังแบบกัมปนาทเลยนะคะ คำต่อมาคำที่สองเขาบอกว่าปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์นะคะ ปรากฏการณ์เขียนยังไงเขียนปอปารอเรือสระอาคำว่ากดกอไก่แล้วก็ใช้ตัวตอปะตักนะคะกออาโลโนนีนการันนะคะ บางทีอ่านว่าปรากฏการณ์ก็ได้นะคะ หรือปรากฏการณ์ก็ได้ไม่มีตะก็ได้เนาะ ตัวอย่างประโยคนะคะก็อย่างเช่นฟ้าแลบนะคะฟ้าแลบ และฟ้าร้องฟ้าแลบแล้วก็ฟ้าร้องเป็น ปรากฏการณ์นะคะเป็นปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ธรรมชาติแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเคธรรมชาติชาติสระอีเนาะต่อมาค่ะอีกคำหนึ่งเนาะเขาอ่านว่ามหาเวสสันดรชาดกมหาเวสสันดรชาดกเขียนยังไงเขียนอย่างนี้เนาะมหา เวสสันดร เวสสันดร ชาดกชาดกคือเรื่องเล่า ในอดีตเหมือนเป็นแบบว่าเป็นนิทานนะคะแต่ว่าใช้กับอดีตการของพระพุทธเจ้านะคะอดีตชาติของพระพุทธเจ้านั่นเองเนาะเหมือนกับมหาเวสสันดรชาดกนะคะดังนั้นเราก็จะมาแต่งเป็นประโยคว่า มหาเวสสันดรชาดก มหาเวสสันดรชาดก เป็น เรื่อง ใน อดีตชาติ อดีตชาติของใครของ พระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ อ่ะโอเคสำหรับหน้านี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะข้อสี่ก็คือเขียนคำศัพท์ให้ถูกต้องแล้วก็แต่งประโยคข้อสามก็คือจับคู่คำกับภาพให้ถูกต้องนั่นเองนะคะสำหรับหน้าต่อไปนั้นจะเป็นอย่างไรอย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe ไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย